ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่ และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศ การใช้ชีวิตแบบทางสายกลาง ประกอบไปด้วย 3 ห่วง ได้แก่ ความพอเพียง ความมีเหตุผล และมีระบบภูมิคุ้มกัน และอีก 2 เงื่อนไขได้แก่ มีความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวัง มีคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ความพอประมาณ หมายถึง มีความพอเหมาะพอดี ทั้งในการคิด การพูด และการกระทำ ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินว่าสิ่งที่เราคิด พูด และทำ จะมีความพอเพียงหรือไม่นั้น การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว การเตรียมความพร้อมในการรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จากความเปลี่ยนแปลงต่างๆ โดยต้องพิจารณาถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในภายภาคหน้า เงื่อนไขความรู้ การวางแผนปฏิบัติงานจะต้องอาศัยความรอบรู้อย่างถ้วนทั่วในวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกัน เงื่อนไขคุณธรรม การดำเนินชีวิตโดยยึดหลักคุณธรรม อดทน เพียรพยายาม และมีสติปัญญา แบ่งพื้นที่ออกเป็น 30 30 30 และ 10 30% แรก ขุดสระเก็บกักน้ำ 30% ที่ 2 ทำนา 30% ที่ 3 ปลูกพืชไร่ พืชสวน 10% ที่เหลือเป็นที่อยู่อาศัย ถนน จัดแบ่งพื้นที่ใช้สอยให้สัมพันธ์เกื้อกูลกันและกัน ซึ่งเป็นการบริหารทรัพยากรน้ำ ที่ดิน และแรงงาน ตลอดจนรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น แล้วจึงพัฒนาไปสู่การผลิต เพื่อให้เกิดรายได้อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน